สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ตัว หนังเข้าใหม่นะครับของ HBOGO นะครับ ตัวนี้นะครับ HBOGO นะครับ หนังเข้าใหม่ก็คือเรื่องนี้นะครับ ยุคของฮีโร่กำลังจะกลับมานะครับของ
Hey everyone.
แซ็ก สไนเดอร์นะครับแต่มันจะเข้าวันที่ 18 นะครับ
Hey everyone.
มันจะเข้าวันที่ 18 Stream Now On นะ ครับ
Hey everyone. I'm excited to show you the first official trailer
สำหรับคน ที่มีกล่อง สำหรับคนที่มีกล่อง
for Zack Snyder's Justice League.
3B แล้วก็ รอชมวันที่
Check it out.
18 ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีอินเทอร์เน็ตของ 3BB แล้วนะครับ ถ้า จะขอติดตั้งนะครับ ติดตั้งกล่อง GigaTV ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่มอีกเดือนละ 100 บาทนะครับ เพื่อจะรับชมช่อง HBOGO นะครับ ก็จะมีหนัง ที่เป็นของตัวนี้ครับ ก็จะมีหนังใหม่ๆ หรือว่าหนังที่ฉายเฉพาะของ HBOGO เท่านั้นนะครับ ก็ เพิ่มแค่ 100 บาทนะครับสำหรับคนที่มีกล่อง GigaTV อยู่แล้วนะครับ หรือไม่ก็คนที่มีอินเทอร์เน็ตของ 3BB นะครับ สามารถที่จะ เดินเข้าไปที่ช็อปนะครับ แล้วก็ขอสมัครกล่อง 3BB GigaTV นะครับ ก็จะได้ ดูหนังของ HBOGO นะครับ เห็นไหมครับ เพิ่งเข้าใหม่นะครับ ได้ดูเป็นเจ้าแรกนะครับผม นี่ตัวอย่างนะครับผม วันที่ 18 เจอกันนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผม
Hey everyone, I'm excited to show you the first official trailer
เห็นไหม ครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ จะมาแนะนำให้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบหนัง
for Zack Snyder's Justice Check it out.
HBOGO นะครับ โอเค ขอบคุณครับผม